สหรัฐอเมริกาอาจไม่เคยคิดมาก่อนนะว่า ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย จะกลายเป็นผู้เล่นสำคัญที่สามารถสั่นสะเทือนระเบียบโลกได้ในยุคนี้ เพราะที่ผ่านมาโลกคุ้นชินกับการที่มหาอำนาจตะวันตกเป็นผู้เขียนกติกากำหนดแนวทางและชี้นำทิศทางการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคงแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกำลังทำให้ทุกสายตาจับจ้องมายังไทย ประเทศที่กำลังเดินเกมในแบบที่หลายฝ่ายคาดไม่ถึง ไทยในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเทศที่ทำหน้าที่สมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐ แต่กำลังยกระดับบทบาทตัวเองให้เป็นผู้กำหนดกติกาใหม่ บนเวทีระหว่างประเทศการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางรากฐานมายาวนาน ทั้งทางเศรษฐกิจการทูตและความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับประเทศต่างๆในภูมิภาคและนอกภูมิภาค สิ่งที่ทำให้สหรัฐช็อกมากที่สุด ก็คือการที่ไทยไม่ยอมเป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นผู้สร้างกรอบใหม่ที่ท้าทายต่อระบบเก่าอย่างเปิดเผย ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่ไม่ผูกขาดกับขั้วใดขั้วหนึ่ง ไทยจับมือกับจีนในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การเชื่อมโยงโลจิสติกส์และเทคโนโลยีขณะเดียวกันก็ยังรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐในด้านการลงทุน เทคโนโลยีและความมั่นคงทางทหารสิ่งนี้ทำให้ไทยอยู่ในจุดที่สามารถเลือกและออกแบบเงื่อนไขใหม่ได้ด้วยตัวเอง อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการทูตแบบสมดุลที่ไทยกำลังใช้อยู่ ไม่ใช่เพียงแค่การถ่วงดุลแต่เป็นการสร้างกติกาใหม่ให้ประเทศใน ASEAN และภูมิภาคได้เห็นว่า ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับเกมของมหาอำนาจ แต่สามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้ ไทยกลายเป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบในการแสดงออกว่าประเทศขนาดกลางก็มีสิทธิ์กำหนดอนาคตของตนเอง และไม่จำเป็นต้องตกเป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ของใคร สหรัฐในเวลานี้กำลังตระหนักว่าการเคลื่อนไหวของไทย ไม่ได้เป็นแค่การเล่นเกมทางการเมือง แต่เป็นการสั่นคลอนกติกาโลกที่เคยถือครองโดยมหาอำนาจตะวันตกตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ไทยกำลังเสนอแนวคิดใหม่ว่ากติกาโลกไม่ควรถูกเขียนขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แค่ประเทศใหญ่ แต่ต้องสะท้อนความต้องการและสิทธิของประเทศกำลังพัฒนาด้วย ในมิติทางเศรษฐกิจการที่ไทยผลักดันเขตการค้าการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจข้ามภูมิภาค และบทบาทในห่วงโซ่อุปทานโลกล้วนเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสร้าง มาตรฐานใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบการเงินและการค้าแบบเก่าเพียงอย่างเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการหันมาให้ความสำคัญกับสกุลเงินท้องถิ่น และการค้าระหว่างประเทศโดยไม่ผ่านดอลลาร์สหรัฐ ก็ยิ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่านี่คือการเขียนกติกาใหม่ที่ทำให้สหรัฐกังวล ด้านความมั่นคงไทยเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับมหาอำนาจทุกฝ่าย แต่ก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาครอบงำการตัดสินใจในประเทศ การที่ไทยประกาศความเป็นกลางในหลายประเด็นสำคัญระดับโลก เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยกำลังเลือกเส้นทางของตนเอง และพร้อมจะตั้งมาตรฐานใหม่ในการวางตัวของประเทศขนาดกลาง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใครแต่สามารถยืนด้วยขาของตนเองได้ สำหรับสหรัฐสิ่งเหล่านี้คือช็อกใหญ่ เพราะหากประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือแม้กระทั่งในภูมิภาคอื่นเริ่มเดินตามรอยไทยระบบที่อเมริกาเคยเขียนไว้ก็จะค่อยๆหมดความศักดิ์สิทธิ์ลงไปกติกาเก่าที่สหรัฐใช้เป็นเครื่องมือกดดันและกำหนดทิศทางโลกอาจไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป สิ่งที่ไทยทำในตอนนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของชาติเดียว แต่กำลังกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นๆได้เรียนรู้โลกกำลังเฝ้ามองว่าไทยจะสามารถรักษาสมดุลและก้าวไปสู่การเป็นผู้เขียนกติกาใหม่ได้อย่างไร เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในเวทีระหว่างประเทศ ในท้ายที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นชี้ให้เห็นว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่กติกาไม่ได้ถูกกำหนดโดยมหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว อีกต่อไปประเทศอย่างไทยกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าด้วยยุทธศาสตร์ความชาญฉลาดทางการทูตและการใช้จุดแข็งของตนเองก็สามารถลุกขึ้นมาเขียนกติกาใหม่ที่สะท้อนความเป็นธรรมและผลประโยชน์ร่วมกันของหลายประเทศได้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้สหรัฐอเมริกาช็อกที่สุด เพราะโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด และผู้ที่ถือปากกาเขียนกติกาใหม่นั้น ไม่ใช่มหาอำนาจตะวันตกอีกต่อไปแต่คือประเทศไทยที่กำลังก้าวขึ้นมามีบทบาทในแบบที่โลกต้องจับตามองทุกย่างก้าว